สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้แอดมินไก่มาตามต่อนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ กับปู่ด้วงนะครับสำหรับแนวทางตำลาวนะครับ ปู่ด้วงเพิ่นก็ให้นะครับ ได้ 2 ตัวตรงๆนะครับ ปู่เพิ่นก็ให้ครั้งแรกนะครับ ตัวเลขของปู่กับเขาด้วยครับ เด้อ เข้า 85 นะครับ ตัวแรกด้วยนะครับ สำหรับในวันพุธนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ปู่ให้มานะครับสำหรับแนวทางตำลาวนะครับ บรรยากาศจะมาตามต่อนะครับ เพราะว่ารับปากกับปู่ไว้นะครับถ้าเลขแนวทางของปู่เขานะครับ จะมาตามตัวเลขให้กับทาง FC นะครับ เพราะว่าอยากจะร่วมทำบุญนะครับ สร้างอุโบสถนะครับที่วัดป่านะครับ อุโบสถของปู่ก็งามๆนะครับ แต่ยังไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับ สำหรับในวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ 16 นะครับ ปู่เขาจะมีแนวทางให้เลขตัวใดนะครับสำหรับแนวทางตำลาวนะครับ เดี๋ยวไปสรุปนำกันนะครับ พร้อมรัฐบาลไทยนะครับ มันออกมือเดียวกันนะครับ รัฐบาลไทยออก ตอนบ่ายๆนะครับ ลาวออกประมาณ2 ทุ่มกว่าๆ2 ทุ่มนิดๆนะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปตัวเลขแนวทางให้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องไป นมัสการปู่ก่อนนะครับ
มันหอดนางเอ้ยหอดครับ
อันนี้เป็นวัดบ้านนะครับ
โอ้ย้ายมาอยู่ทางพี่บ่บัดนี้ ทางคุณเด้
ปลาอาหารแล้ว
อยู่กับไผอยู่นี่
เที่ยวไปเที่ยวมา
อันนั้นไหม
เอออันนี้เพื่อนเทศหองเองให้
อันนั้นปัดเที่ยวไปเที่ยวมาบ่อยู่ นี่จะพูดอยู่ผู้เดียวบ่คะ
ผู้เดียวก็ออกไปวัดป่าแหละนี่ก่อนเขามา
โอ้ ที่แรกเขาก็อยู่พี่พร้อมบ่
มันเป็นทั้งหวยแล้วไปไปลงไปลง
โอ้คนนะ
เอาลูกน้องลงไปสักวัน
ไปไป
เออแม่คุณทำ
ครับแต่เด็กกับเด็กพี่น้องมา
ครับใครอยู่เพิ่นบ่เฮาบ่หยังเนาะครับ
บ่เฮาแพงคน
ข้าวมาแผ่มเพิดมาไว้หันคนมาบ้านกู
เป็นผู้ใดมัน
จ้า จะของไปแล้ว
จะไปกราบนมัสการปู่ก่อนนะครับ แม่นคักเนาะปู่เนาะตัวแรกของ85ปู่ให้ครั้งแรกนะครับ
เจ้าจะเอาหน้าเราไปใส่
ปู่นมัสการครับ
ต้องเอา บ่ได้เอาหน้าแล้วปู่เอาแต่โชคลาภฝาก FC นี่นะคะ ค่ะ FC นะคะวันนี้เราก็ มา ขอพรนะคะ FC จากปู่เนาะ วันนี้ขอ
ปู่ให้ครั้งแรกนะครับเนี่ย
พรจากปู่ด้วงนะคะ
นี่ครับ
ขอตำราวครั้งแรกก็ปังมากนะคะ FC เนาะ ขอตำราวครั้งแรกก็เข้า85เอาปากกามาวงหน่อยไหม FC จะได้เห็นสัดๆบ่
เป็นหูจักอยู่
มีแดงบ่
นี่
เอามาวงให้หน่อยเดี๋ยวจะโชว์ให้ FC นะคะเพราะว่าตามครั้งแรกเนาะ
ปูบริวงนี่นะปูว่าเอาเบิร์ดปูว่า
ก็
เออ
บางคนก็ว่าหลาย
ก็บ่มั่นใจเนาะ
ครับ
เอ็ดให้เบิ่งซื่อๆเนาะปู่
เออ
เอ็ดให้เบิ่งซื่อๆ
เป็นแนวทางยางไป
ครับ
แนวทางยางไปฟังโขง
เอ็ดสะพานยางไปฟังโค้งให้เบิ่งซื่อๆดิ
แต่ว่าเขาตรงนะปูเขาต้องตรงบริกรรม มันนี้จะมาสรุปนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันที่16นะครับเป็นวันศุกร์ที่16รัฐบาลไทยปูกับไห้นะครับ ผู้ใดอยากเบิ่งรัฐบาลไทยเปิดไปอีกนาหนึ่ง
โอ้นาหนึ่งบ่เดี๋ยวเด้อ FC เบิ่งสักก่อน อ่ะอันนี้ตามเล่าพี่น้องอ่ะเปิดให้นะ
ปูให้ครั้งแรกนะครับ ก็เข้านะครับ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ
รัฐบาลไทยพี่น้อง
สรุปเลยนะครับเพราะว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ
โค้งสุดท้ายแล้วญาติ FC บ่เห็น
ก็ขอให้โชคดีขึ้นตามเรานะปูเนาะ
ทั้งไทยทั้งลาวเลยได้บ่
เอาวันที่16นำกันเลย
เพราะว่าบ่ได้มาได้มื้ออื่นก็สิรับโชคก่อนโตได้บ่านี่พี่น้อง พรุ่งนี้ก็จะได้เปิดทรัพย์รับโชคด้วยกันนะคะ
ประมาณ2 ปีกว่านะครับพอได้มาโชคลาภกับปูนะครับ ปูเป็นไหมานะครับสำหรับแนวทางนะครับ16 พฤษภาคม 2568 อันนี้เป็นรัฐบาลไทยด้วยครับอย่าสับสนนะครับปูแยกให้บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับ
ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะสายบุญนะคะก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะตอนนี้ปู่ก็สร้างโบสถ์อยู่นะคะเดี๋ยวเจ๊ตังก็ ถ้าใครโชคดีอยากจะร่วมทำบุญก็เดี๋ยวค่อยทักมาเนาะเดี๋ยวไป
เดี๋ยวแอดมินจะเป็นสะพานบุญให้เด้อผู้ใดอยากรวมทำบุญสั่งอุโบสถนะครับ ที่วัดป่านะครับนะ วัดป่าของปู่แสง
เดี๋ยว
แส
วัดป่าแสงอรุณเทพนิมิตร
งอรุณเทพนิมิตร
แสงอรุณเทพนิมิตรนะครับ
วัดป่าแสงอรุณเทพนิมิตรนะคะ FC
ให้แคปหน้าจอนะครับ
เฮ้ย เอามาผิดแล้วเอาว่ามันหัว มาห้องแอร์
ปูจะเปิด
ปูหอน
เอาข้างนอกก็ได้ต้นปูโอ้ปูห่อนบ่ครับ
ตามใจเพิ่น เข้าไปห้องแอร์เด้อบ้านปูว่า
ปูว่าเอาเย็นๆปูว่า
นั่นนะ
ปู่ด้วงเพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนแสงคนแรก
อายุ ครับ ญาแดงเป็นไผ
หน้าแดงกับเมียเพิ่น
อ๋อปู่ด้วงกับญาแดง
อ๋อปู่เคยเว้าให้ฟังแต่โดนแล้วเด้อันนี้เนาะ
เออ
แต่ว่าไอ้ที่ว่าตำลาวเนี่ยแม่ปู่ที่ว่าเลขเข้า85ตรงๆเนี่ยแม่คะ
อืม
อันนี้นั่นคือเป็นสูตรเนาะ
เออ
เอาตำลาวสักก้อนปู่
รัฐบาลไทยได้แล้วนะ
รัฐบาลไทยปู่ให้แล้วไหมคะ
ปูให้แล้วที่
ค่ะ
นี่แต่ละ ปูก็เฮ็ดไว้ให้ อ๋อมันก็ตัวเก่านี่ล่ะลูกเอ้ย
ค่ะ เดี๋ยวให้ปูคำนวณสดๆบ่ปูเอาสดๆเลยแมันบ่ ค่ะ อ่ะรอก่อนนะคะ FC
อันนี้มันไปแล้ว
ถือว่าเป็นงวดที่2ของปูนะครับงวดแรกปูเป็นไห้ตรงๆนะครับ85นะครับ เอามาตามต่อกันนะครับ กับปู่ด้วงนะครับย่าแดง ย่าแดงปู่ด้วงกับย่าแดงนะครับ
ปูกับยามันบ่
เพิ่นเคยมาเข้าฝันอยู่กับปู เพิ่นเคยมาเข้าฝันบ่
บ่ฝันเลยเพิ่นไปป่าตั้งแต่ยังเป็นเด็กน้อยอยู่พุ่นเนาะ
บ่ครับ ครับ
เพิ่นก็บ่ได้จำเฮาเฮาบ่ได้จำเพิ่น
จำอยู่ผู้อันผู้เฒ่า
บ่ค่ะ
ครับ
ผู้ปูนผู้ชายน่ะจำอยู่
ค่ะ
ผู้แม่หญิงน่ะจักไปแต่ยามใดแล้วบ่รู้จักเกิดขึ้นมาก็บ่
โอ้
<laughs> บ่เห็นเลยบ่
ได้ยิน
ได้ยินแต่ชื่อบ่คะ
ครับ
ได้ยินแต่ชื่อ
ค่ะ
สามตัวโอ้ คันเขียวแท้
โอ้ปูเน้นให้3ตัว กด
ขันแก้วขันแก้ว
ซ้ำนี่ล่ะบ่เอาหลาย
นั่น
ครับ
ได้แล้วพี่น้อง
ปูให้แคนๆบัดนี้
ได้มาแล้วพี่น้องได้มาแล้ว
มาแล้วนะครับ
ปูว่าจะได้ก็หันไปสามคนบ่ปู
1 2
ไปสามคน
ไปสามคน
3 4 5 6
ไปสามคนก็กลับมาสาม
โอ้ บ่ได้ให้หลายเด้อ
เอา ปูให้6ชุดนะครับ <coughs> ถือว่าเป็นงวดที่2ของปูนะครับ05 65 29 39 59และ99แม่นี้นะปูเนาะ 99เนาะ
แม่แม่นแม่น
ครับ สำหรับแนวทาง3ตัวปูให้หางเดียวเม็ดเดียวนะครับ319นะครับจะหลอกให้ด้วยครับเด้อเพราะว่าต้นฉบับของปูนะครับเป็นปากกาเขียนให้นะครับ
เดี๋ยวพี่น้องรอเด้อค่ะให้
รอแป๊บนึงอ่ะต้นฉบับ
แอด เอาเลยเอาว่างหันละเจ๊ตังถ่ายไปสับๆซื่อๆนะคะไปทางเนี่ยเดี๋ยว FC จังขาเบิ่งแบบชัดๆเด้อพี่น้องเพราะว่า ตอนนี้ยังบ่ทันได้ให้เบิ่งชัด
แนวทาง2ตัวไปก่อนนะครับข้างบนนะครับ
เป็นแนวทางของตำลาวนะคะ
05
สำหรับท่านไหนที่ โชคดีมีโชคลาภนะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะได้ร่วมทำบุญด้วยกันเนาะนะคะ บางท่านอาจจะได้ดูเฉยๆนะคะ ในงวดที่ผ่านมาเนาะ อาจจะยังไม่โชคดี ใครที่ได้ติดตามรับชมนะคะ ใน คลิปแรกนะคะ คอมเมนต์มาหน่อยเด้อ นะคะ บางคนก็อาจจะบอกว่าตัวเลขเยอะนะคะ ก็ให้ FC ลองพิจารณาดูนะคะ แต่ปู่งวดวันนี้นะคะ ปู่ไม่ได้ให้เยอะนะคะ FC ให้มาทั้งหมด 6 คู่นะคะ ส่วน 3 ตัวนี้ให้มาหางเดียวเม็ดเดียวนะคะ 319 นะคะ 3 ตัว 319 เด้ออันเนี้ย โอ้เขียน 2 ตัวสักกันบ่ โอ้ลงพิมพ์เพิ่นว่าพิมพ์ให้งามๆเลยพี่น้องเลย นะคะ
เอา ชัดๆนะปู
ปูเพิ่นเขียนให้แป๊บเดียวนะคะ 6 คู่เนาะ
ปูแต่ว่าเพิ่นเน้นครับเมื่อกี้319
วงกลมไว้บ่
ปูกดว่าสัน
<laughs>
<laughs> ปูเสกคาถาให้พร้อม
เอาตัวนี้แหละปูวะ
เอ๊ะ ว่าไปเจอที่อยู่ละ
เอาตัวนี้ละ
ถือว่าเป็นงวดที่2ของปูนะครับ ตำลาวนะครับ
ให้วงอยู่ว่าปู
เมื่อวงล่ะ
บ่วง
ปูเอาทั้งหมดเลยนะครับ
วงแต่319น่ะ เนาะ
ที่เน้นก็
เอาทั้งหมดเลย
วงไว้319ล่ะ เพราะแม่นมันจะออก05ตัวทั้งเทิงตัวแรก <laughs> งวดก่อน
บ่ได้กลับพร้อมนะครับ เขาต้องตรงนะครับ
ย้ำเด้อพี่น้องเป็นตัวเลขมงคลนะคะ ปูเพิ่นให้มานะคะ พี่น้องสิพิจารณาจังใดกะเพิ่นให้เบิ่งแค่เป็นแนวทางนะคะ แอดมินกะเพียงแต่ว่าอยากมากราบเพิ่นอยากมาขอพรโชคลาภเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่เข้ามากะ ถ้าผู้ใดอยากมีโชคกะสาธุเอา ให้โชคให้มานสุขหูสุขคนนะคะ
วันอาทิตย์จะบ่ได้มาหาปู่อีกบ่ครับเนี่ย <laughs> วันอาทิตย์จะบ่ได้กลับมาหาปู่อีกบ่เนี่ย
ได้ครับ
เอาเลขรัฐบาลเขาก็มาตัวเนาะปู
นะแต่เนาะ
<laughs> ทั้งลาวทั้งไทยนี่แหละ
ปูเลขรัฐบาลเขาจะงวดแล้วค่ะ
คำว่าเขาก็มาโหลด
ครับ
ปูรัฐบาลเขาจะงวดแล้วค่ะ
แต่อัน มันเขาสู้หัวได้ล่ะ
นั่น เขาสุงวดพี่น้อง
มันหามีหลายตูม
โอ
มือสลองผัดข่อยนั่นมันจังเขาค่ะ
้ ค่ะ ค่ะบอก เอามือสลองพัดบ่ปู
มันออกสองเอ้า
บ่ได้ถือปูเด้อ
มันเข้า27กับอัน85แม่นล่ะ
ค่ะ
ก่อนหักยาก
ค่ะ โอ้
วันที่16ว่างั้น
ค่ะ
บ่รู้ข่าวเนาะปู่เนาะ
เออเขาบ่ได้บอกมันจ้ะ
ครับ
ย่านรบกวนก็เลยบ่บอก
บ่เป็นหยังค่ะปู่ ห้องบอกลูกบอกเต้าบอกหลานได้อยู่ กูเทื่อปู่ก็เอิ้นอยู่ได้ล่ะ <laughs> บอกบุญเนาะ
ถ้าเอิ้นกฐินพุ่นล่ะ
ค่ะ ต้องบอกไว้ไปเรื่อยๆจังสิจำมือได้
ทำบุญ งานกฐินเนาะปู่เนาะ
อืม
เห็นดังว่าให้ FC กับที่รวมทำบุญไปเรื่อยๆนี่แหละพี่น้อง เพราะว่า ต้องได้ตัวเลขโชคลาภแน่นอนนะคะ เจ๊ตังคือว่าตรงบุญธรรมไว้ตรงเนี่ย สร้างไงบ่ดีบ่
เป็นครั้งที่สองนะครับ ที่ปู่เพิ่นเมตตาให้นะครับ ปู่ด้วงนะครับ ยายแดงนะครับ
ย่า
ย่าแดงนะครับ
ปู่กับย่า
ตำลาวนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ วันศุกร์ที่ 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ปู่เพิ่นให้มาสำหรับแนวทาง 2 ตัวจะมีอยู่ 6 ชุดนะครับ 05 65 29 39 59 และ 99 นะครับสำหรับแนวทาง 3 ตัวปู่ให้มาชุดเดียวหางเดียว 319 นะครับ
สาธุสาธุสาธ
ให้เขาเจ้าไปุนำกันแน่ผัวกับเมียน่ะ ปู่ด้วงไปแล้วก็ย่าแดงไปน
โอ้อันนี้เลขย่าแด
ครับ
ำย่าแดงขอไปนำ
งบ่
เพิ่นขอไปนำบ่ครับเนี่ย
อืม ก็เจ้าบ่ปากัน
ไทยคือลาวครับปู่
มื้ออื่นนี่แหละ
มื้ออื่นแล้วแต่สิเอาไปติ
เอา
แล้วแต่สิเอาไป
ครับ
อ๋อ
อ่ะ ปูมาให้ยาไปนำนะครับยาแดงนะครับ เดี๋ยว
เฮ็ด
ให้แคปหน้าจอของปูไปก่อนนะครับ ปู่ด้วงนะครับ เดี๋ยวจะเอาตัวเลขของยาแดงให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อาเขียนย่าแดงมาเนี่ยเดี๋ยวอันนี้ขอ เป็นแนวทางของรัฐบาลนะคะท่านผู้ชมเนาะ เป็นแนวทางของรัฐบาลแล้วก็ตำลาวด้วยนะคะ
ยาแดงก็อยากไปนำนะครับ
เมื่อกี้นะคะ FC
ทั้งไทยทั้งลาวเด้อยาแดง
เน้นคู่ทางเทิงนั่นเด้อ เน้นคู่เทิงนั่นเด้อ
ครับ 415มาครับ
แม่ ของย่าเนาะ
ครับ
ย่ากับปู่บ่คือกัน
ย่ากับปู่นี่บ่คือกันแม่นบ่ค่ะ
เออ
อ๋อ
แต่ว่าเขาเจ้าไปนำกันเรื่อยเด้
อัน เอาอันปู่ย่านี่มันเป็นจั่งใดคะตัวเลขของย่านี่เพิ่นก็เคยให้มาตลอดเข้าตลอดอยู่บ่คะจั่งใด
อืม เข้าตลอด
ส่วนมากเพิ่นให้จั่งใดคะปู่
เอานะ ก็ให้จังซี่ล่ะหาลางเทื่อเพิ่นก็ให้หาลางเทื่อก็มาย่าหาลางเทื่อก็ไปปู่จังซี่นะ
อ๋อ ก็สิมีสองชุดของปู่ชุดหนึ่งของย่าชุดหนึ่งแม่นบ่ค่ะ
อืมอืม
ยาแดงนะครับ ยาแดงต้องสีแดง
ยาแดงก็เอาสีแดงมันบ่ ของยาแดงนี่คือสีขาวสามโตเนาะปู่
จักปู่จักย่าสิเข้ามื้ออื่นน่ะ
ค่ะ
นั่งถ้าฟัง
เพิ่นให้มาแบบใดอันปู่เพิ่นให้แบบฝันบ่คือเป็นนั่นเป็นสูตรมาให้
มันเป็นสูตรมาให้
อ๋อเป็นสูตรของเพิ่นเลยอ๋อเป็นตำราตำรับของเพิ่น
เออ
ประวัติเพิ่นเป็นจังไดปู่
เอากับประวัติเพิ่นก็สิเป็นเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่บ้านเก่าอยู่ในโคกเขานั่นแหละ
ยาแดง โอ้
ผู้ที่แรกๆแล้วมาตั้งบ้าน
ค่ะตั้งบ้านหยังบ้านนั้น
บ้านหนองแสงนั่นแหละ
บ้านน้องแสงเฮานี่บ่ จักปีแล้วแต่เพิ่นไป
โอ้มันหลายปีแล้วบ่เนาะแต่ข้อยเป็นเด็กน้อย
อ๋อตอนนี้ปู่อายุเท่าไหร่ละคะ
77ทำได้หนู
77 78 78เนาะปู่เนาะ
78 ทำได้หนู
ย่าง78เกือบบ่แม่น100ปีแล้วบ่คันเว้าจังซั่น
ไว้ก็ร้อยแหล้วเนาะ
โอ้ แต่ว่าเพิ่นก็ทิมสูตรนี้ไว้ให้ ถือว่าได้สูตรโชคลาภมาเนาะปู่ เคยเข้าอยู่บ่ปู่ ถามปู่เบิ่งก่อนแม่ค่ะจะได้บอก FC ถือว่าเขาจังใดมาจังใดสิไหม
อันปี ก่อนปีก่อน ปีก่อนปีกายเดี๋ยวมันออกอัน481แม่นเนาะ
ค่ะ จำบ่ได้แล้วเจ๊ตังมันโดนแล้ว
เพิ่นให้ เอาเฮาอันไปสรงน้ำพ่อใหญ่ปู่ดำเด้
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
วันที่1เมษา
อืม
เพิ่นให้481
สามตัว ป้า อันนี้คือเลขยาแม่นบ่แสดงว่ายานี่ก็เคยให้สามตัว
เออ
ยาเพิ่นให้สามตัวเด้อพี่น้อง
ก็แล้วแต่ลาสิอันให้เฮาดอกว่า
ค่ะ
เพิ่นให้จั่งใดเฮาก็เอา
แต่ว่าของเพิ่นนี่ก็ให้เป็นสูตรมาเนาะปู่เนาะ
อืม อืม
ก็คือเก็บรักษาสูตรนี้มาตั้งแต่ ซ้ำ100ปีแล้วหลายปีซีซ่าแล้วเนาะปู่ยังบ่เคยเห็นเพิ่นจักเทื่อว่าซั่น
บ่เห็นหญ้าน่ะเห็นแต่ปู่
โอ
เป็น้เด็กน้อย พอจื่อได้นี่ล่ะ
ค่ะ
ปู่น่ะ
ค่ะ
เป็นเด็กน้อยอัน เพิ่นสานสิ่งตะกร้าอยู่ในร่มหมากไฟจังซี้
ค่ะ
ไปญาดกันอยู่
ค่ะ
ญาดกันกับน้อง
ค่ะ
อันนี้เพิ่นผู้น้องก็ว่าปู่กูเพิ่นว่า ผู้อ้ายก็ว่าพ่อเฒ่ากู
ค่ะ
<laughs> ญาดกันตีกันเลยเป็นเด็กน้อยญาดปู่กัน
ค่ะ อ๋อ
หลังจากนั้นเราก็มาเสียไป
ค่ะ พี่น้องเดี๋ยวรอเบิ่งรอติดตามนะคะ ตัวเลขนี้คือมันจะเป็นแบบว่าคลิปนี้เดี๋ยวเจ๊ตังจะให้ FC ได้เบิ่งนะคะ จะเป็นตัวเลขของยานะคะ ซึ่งยาเพิ่นก็เคยเห็นแตก3ตัวนะคะ มันจะเป็นแบบสูตรต้นตำรับของยาเนาะพี่น้องนะก็เลยให้ FC เบิ่งก่อนเพราะว่าถ้าเกิดบ่ได้เบิ่งก็ย่านพี่น้องพลาดนะคะ ตัวเลขมันจะมีแบบ3ตัวหลายชุดอยู่จะมีอยู่5ชุดนะคะแล้วก็2ตัวนี้สิมีอยู่2ชุดนะคะ เน้นย้ำเด้อพี่น้องให้เป็นแนวทางนะคะ ถ้าพี่น้องมักก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ ถ้าบ่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะ เป็นตัวเลขมงคลตัวเลขโชคลาภนะคะ FC ของย่าแดงนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรต้นตำรับเนาะปูเนาะ3ตัวก็เคยเข้านะคะ FC ปูว่าตัวเลขนะคะก็ปู่ให้มา415
หน้าแดงเลยเนี่ย
โอ้ย่าแดงค่ะพี่น้องว่าเพชรปู่ให้มานะคะเป็นสูตรของย่าแดงนะคะ415 578 515 592 532นะคะ
แนวทางของย่าแดงนะครับ
แนวทางของย่าแดง FC
ไอ
แบตเปิดละเครื่องนี่
เอา <laughs> เขียนวันที่ผิด <laughs> เป็นวันที่หนึ่ง
เลข6ใส่
เฮ็ดผิดดูดูดีแต่ทำ
<laughs> เขียนวันที่ผิดครับปู
ได้อยู่บ่ได้แก้หลายอัน
<laughs> หนึ่ง เขียนแต่เลขหนึ่งไหมครับหนึ่งคอคอชัดเจนนะครับ แต่เน้นยาแดงเพิ่นเน้น3ตัวหลายๆนะครับ415นะครับ578 515 592และ532นะครับ2ตัวมี2ชุดนะครับ71กับ91นะครับ
สำหรับตัวเลขนะคะ ท่านผู้ชมเข้ามาก็แคปหน้าจอเด้อพี่น้อง ย้ำนะคะ เป็นความเชื่อนะคะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขอให้โชคดีมีโชคลาภพี่น้องจะได้เฮ็ดบุญนำปู่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ปู่กำลังสร้างโบสถ์อยู่เนาะอยากให้ FC
อุโบสถนะครับเป็นอุโบสถงามงามนะครับถ้าเสร็จสมบูรณ์ 100% จะสวยงามมากนะครับปูประเทศงามงามนะครับ
ตอนนี้เฮ็ดไปได้
ผู้ใดอยากไปแวะเที่ยวชมก็มาแวะได้นะครับ
ประมาณ 80% บ่ปูเนาะ80เนาะเหลืออีก20ก็คือแบบตกแต่งภายนอกแล้วก็ภายใน เนาะ
ภายในตกแต่งแล้ว
แล้วแล้วมันบ่ทางใน
ปูกระเบื้องเรียบร้อย
อ๋อเหลือแต่ข้างนอก
ใส่หน้าต่างเรียบร้อยภายเหลือภายนอก
แสดงว่าเหลือ 20%จ้ะ
ยังอัน ยังแต่เพิ่นสิเขียนรูปภาพใส่ซั่น
ครับ
ข้างในบ่ปู
กระเบื้องกับปูงามงามปูผมก็เข้าไปไหว้พระพุทธรูป ไปขอพรมันอยู่ครับมัน
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะพี่น้องเนาะ
ผู้จัดการอยู่หั่นแล้วเฮ็ดงามมากงามสิล่ะ
ครับ
เพิ่นสะอาดสะอาดพร้อมเพิ่นเป็นมีระเบียบเนาะปูเนาะ
ออกแบบเองพอ
อืม
บ่เพิ่นออกแบบเองบ่ปู
เพิ่นออก เพิ่นออกแบบเองปรึกษากับช่าง
อ่ะโอเคพี่น้องนะคะสาธุสาธุนะคะ
ของยาแดงนะครับ ให้แคปหน้าจอไว้นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ตำลาวนะครับอ่ะ
ยำตำเล่า
ย้ำตำลาวนะครับพรุ่งนี้นะครับ จุดที่ผ่านมานะครับ รัฐบาลไทยนะครับ ของปู่ด้วงกับย่าแดงนะครับ
อันนี้ตำลาว
ตำลาวนะครับ ของปู่ด้วงนะครับ จะสับสนเลยครับเดี๋ยวมันจะมี 2ชุดนะครับ
ตำ ตำกินแล้วก็รู้จักคืนมานั่น
<laughs> ข้ามโค้งบ่ครับ
FC สิงงเด้อเนี่ยมันหลายโตมันใส่กันเนาะ FC ยังง่งเด้อ
บ ไอ้นั่นดอก
ให้พี่น้อง
กาตำลาวนะครับ กับของปู่ด้วงกับของยาแดงนะครับ
ค่ะให้พิจารณาเป็นชุดๆไปนะคะ
ครับ
เพราะว่าก็ให้แนวทางมาเป็นชุดเป็นชุดนะคะ ถ้าว่ามันหลายพี่น้องก็จกเอาก็ได้นะคะแต่ปู่เพิ่นก็บ่อยากให้จกเลยเพิ่นให้เอาเบิดเลยได้อยู่หั่น เพราะว่ามันจังบ่พลาดจังซี่แม่นบ่ปู่
อ่ะก็ให้สาธุเอานะครับ
อืม
เอาสาธุสาธุค่ะ